พี่ชามข่าววันนี้มาร่วมกับ
ใช่ค่ะ
Miss Universe สระบุรีเป็นไงบ้างครับวันนี้รับหน้าที่อะไรบ้าง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาร่วมงานกับ Miss Universe สระบุรีค่ะ แล้ววันนี้ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ ก็จะเห็นชามบุกไปถึงหลังเวทีค่ะ
พิธีกรภาคสนาม
ค่ะ
พร้อมยังไงบ้างครับวันนี้
พร้อมยังไงบ้างก็คือด้วยความที่มันเป็นรายการสดนะคะเราก็จะต้องรับมือกับแต่ละอย่างที่จะเจอเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะถามความรู้สึกผู้เข้าประกวดแบบสดๆกันไปเลย
กับยุคยุคที่เปลี่ยนไปพอมาอยู่ใน
เออเปลี่ยนไป
ค่ะ
มือของ เอ็ม จี ไอ แล้ว
ค่ะ
เห็นทิศทางอะไรยังไงบ้างสำหรับ Miss Universe
ที่เห็นตอนนี้นะคะคือเวทีอลังการมาก คือขนาด Miss Universe สระบุรีนะคะ ตอนนี้ชมเข้าไปเห็นแล้ว แล้วก็เห็น sequence งานการจัดการทุกอย่าง รู้สึกว่ามีความแบบอินเตอร์สุดๆเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นนะและชมคิดว่าในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่นางงามนะ เราก็อยากจะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ เกิดขึ้นเรื่อยๆในวงการนางงามของเราอะค่ะ ก็พร้อมที่จะสนุกแล้วล่ะค่ะ
พี่ชามรู้สึกไงบ้างกับตอนนี้ของคนแฟนนางงามเนาะเขาก็จะติดภาพกับความเป็น
ค่ะ
เอ็ม ยู ที ในยุคก่อนๆเขารู้สึกว่าเหมือนการที่แบบว่ามีการผลัดเปลี่ยนในตอนนี้กลัวจะแบบว่ามันจะไม่เหมือนเดิมมันอาจจะไม่ได้แบบนางงามที่เป็นสาย
ค่ะ
beauty queen สายแบบว่าในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือชมว่านะนางงามในทุกยุคทุกสมัยอ่ะไม่มีใครเหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียวนะ
อ่าลง
คือทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับยุคนี้นะคะ ยุค New Era ใช่ไหมคะชมเชื่อว่าเราจะต้องแบบอยู่กับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และยิ่งทุกวันนี้มันเป็นยุคดิจิทัล เราต้องเปลี่ยนตามโลกให้ทันนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยพออยู่ในมือ เอ็ม จี ไอ แล้วอะค่ะ ก็จะเป็น New Era ที่ชมคิดว่าทุกคนก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ได้ adapt ตัวเองให้เข้ากับโลกในยุคนี้อะค่ะ
เหมือนหลายคนมองว่ามันกลัวจะขายของเยอะจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ชามคิดเห็นยังไงบ้าง
ชมว่าตามยุคสมัยแหละ แล้วก็แล้วแต่บริบทของว่าทาง production ทีมนั้นเขาต้องการอะไรอะค่ะ แล้วถ้าคุณต้องการสิ่งนั้น คุณต้องการมง คุณต้องการอยู่ในองค์กรเขา คุณก็ต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็ทำตาม
เออ
เพราะว่าโจทย์เขาอะเขาไม่ได้แอบโจทย์คุณนะ เขาบอกคุณตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แล้วถ้าคุณต้องการมัน คุณก็ต้องฝึกฝนในจุดที่เขาต้องการ
อย่างตัวพี่ชามเองสมมติว่าถ้าเกิดว่ามันจะต้องขายของหรือว่าเราต้องแบบอะไรเงี้ยตัวพี่ชามเองมองยังไงแบบเราสามารถทำตรงนี้ได้ไหม
ชามอะไม่ติดนะ แต่ว่าในส่วนตัวของชามเองเลยนะ ชามเป็นคนที่พูดคนเดียวไม่ค่อยเก่งอะแล้วชามอาจจะถ้าสมมติว่าชามประกวดยุคนี้ชามอาจจะต้องฝึกฝนหนักมาก
อ่า
แต่ว่าในยุคของชามอะมันก็ชามก็ฝึกฝนในสิ่งที่ยุคนั้นต้องการ มันก็แล้วแต่ยุคแต่สมัยอะค่ะ
อ่า
ต้องทำการบ้านให้ดี
สำหรับพี่ชามที่มาวันเนี้ย เรามองคนมงของสระบุรียังไงบ้างในใจเราที่แบบเราอยาก
ในใจเรานะก็มองคนมงของสระบุรีก็เป็นคนที่ต้องมีความมั่นใจ เพราะว่าจริงๆแล้วธีมของ Miss Universe สระบุรีคือเขาต้องการพลังของสาวงามรุ่นใหม่ ก็ต้องมีคนที่มีวิสัยทัศน์ที่เข้ากับยุคสมัยทุกวันนี้ได้ แล้วก็เล่นโซเชียลเก่ง แล้วก็อาจจะมีการแบบมีมีมีแนวคิดที่จะเป็นกระบอกเสียงในวิธีทางไหนได้บ้าง
อืมก็คือเราก็พี่ชามคือส่วนตัวอยากได้แบบนี้
ใช่ค่ะก็คิดว่าเขาน่าจะมาแนวนี้ค่ะ ก็คือคนที่ครบในทุกๆด้านจะบอกว่าเก่งอย่างเดียวเลย แล้วก็เดินชุดว่ายน้ำไม่เป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันหมด
อืมจะมีโอกาสได้เห็นพี่ชามบนเวทีมิสยูนิเวิร์สในยุคเนี้ย
ค่ะ
บ่อยขึ้นมากแค่ไหน
ก็อยากที่จะเห็นนะคะ ยังไงก็ขอ feedback ดีๆด้วยนะคะ จะได้ไปได้หลาย
เออ
ๆ จังหวัดนะคะ
ถ้าถ้า
ทีนี้แต่ละจังหวัดสามารถติดต่อได้
ได้ค่ะยินดีค่ะ อยากไปค่ะอยากไปเที่ยวทั่วไทยเลยอะค่ะ
อ่า
เออพี่พี่ชามไม่ทำเหรอครับสักสักจังหวัดหนึ่ง
ค่ะ ปีนี้พักก่อนไหมเพราะว่าถ้าเราทำใช่ไหมเราก็จะต้องโฟกัสที่จังหวัดเดียว
อ่า
แล้วเราก็จะไม่ได้ไปเที่ยวไง เราก็อยากไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆ ได้เชียร์หลาย
เออ
ๆ คนนี้
อย่างอย่างที่ผ่าน
ใช่ไปเป็นกรรมการได้ค่ะ happy
อย่างที่ผ่านมาเป็นไงบ้างพอเราได้ทำเองแล้วมันเป็นยังไงบ้างกับ
มันเหนื่อยไหมคะ
มันเป็นยังไงบ้างหรอ
สีหน้าดูแบบ
เดี๋ยวก่อน
มีความสุข
มันเป็นยังไงบ้าง มันก็เป็นคำตอบที่ฉันเพิ่งตอบเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ว่าโอ้ยขอไปเป็นแขกรับเชิญเขาก็สนุกดีเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่าหายเหนื่อยเมื่อไหร่ โอเค อนาคตไม่แน่
ถ้าคิดว่าตัวเองกลับมาประกวดในยุคนี้มันจะเหนื่อยมากแค่ไหน
แรงมาก
เหนื่อย
พี่ชาม
มันเหนื่อยในหลายแบบฉันคิดว่าทุกวันนี้นะ ไปตัวคนเดียวไม่ได้นะ คุณต้องมีทีม มีทีมที่เข้าใจคุณ มีทีมที่สามารถที่จะสู้ไปกับคุณได้ แล้วแบบมองตาก็รู้ใจกันอะมันมันยากนะ มันต้องสู้เป็นทีมอะ
ดังนั้นเราอยู่ตรงนี้แหละค่ะเราเป็นรุ่นพี่สวยๆ
เป็นกรรมการ เป็นพิธีกร เป็นอะไรอย่างนี้ก็มีความสุขดีค่ะ
เออ <laughs> โอเคขอบคุณพี่ชาม
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
วิ
ต้นนี้จ้าไปพี่หน่อยจ้า
พอแล้วไหม
<laughs>